อันนี้จะมา แดกอะไรครับเนี่ย มาม่าไข่ดิบนะครับ นี่ อันนี้มาม่านะครับ มาม่าผมต้มเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้จะทำคลิปอะไร เนาะ เดี๋ยวเราจะ กินมาม่าไข่ดิบนะครับ อ่ะ ไม่ต้องดูหน้าผมอะดูถ้วยดีกว่านะ อันนี้เป็นมาม่ารส เขียวหวานนะครับ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็น อันนี้จะมีไข่ลวกอยู่ นะครับ ไข่ลวกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ดิบเข้าไปนะครับ นี่ นี่ เห็นเกาหลีเขาทำกันนะฮะ จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวนะ ผมปรับขากล้องแป๊บหนึ่ง โอเคครับ นี่ก็ ตอก ไข่ลงไปเรียบร้อยนะ ขอซอสนิดนึงครับ เดี๋ยวตรงนี้เลย มันจะแดกได้หรือเปล่านะ ขนาดน้ำปลานะครับ ผสมน้ำแข็งยังแดกมาแล้วเนาะ นี่ มาลองกันครับ อันนี้มี กระเทียม ลีนะครับ เดี๋ยวผมมา เรียบหน่อย เดี๋ยวพริกไทยนิดนึง ของเขามีวาซาบินะครับ เรามีพริกไทย
ใส่ใส่หมูโม่เนี่ยอร่อย
มีหมูหมูด้วยนะครับนี่
หมูสับจิ้ม
หมูสับ อืม ชิมตรงนี้ก่อน อืม อืม อร่อยอยู่นะ อืม กระเทียมครับ กระเทียมเด็ด กระเทียมสดๆครับ อันนี้เดี๋ยว ขยับนิดนึง ไปกินไข่ ลวกกันก่อนนะครับ อืม อืม เดี๋ยวผมจัดการไข่ลวกก่อน อืม เนี่ยครับไข่ดิบยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะคนกันเลยนะ นี่ นี่ อืม อร่อยอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ยอร่อยอยู่นะ อืม นี่เป็นไข่ขาวนี่ ไข่ขาวนะครับ อืม หมดแล้วนะครับไข่ดิบ อร่อยอยู่ ใครที่อยู่อยู่นะครับอย่าลืม กด ถูกใจให้ผมด้วยนะครับ อืม อืม นี่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าอร่อยเนี่ยต้องยกซดนะครับ เขาถือว่า อร่อยมากนะครับต้องมีเสียงนะครับ เสียงซดนะครับ แต่ที่เมืองไทยอาจจะดูแบบว่า เอ่อไร้มารยาทเนาะ อืม อืม อร่อยอยู่ครับ อร่อยจริงไม่จริงครับดู เที่ยงครับ อย่าลืมติดตาม <coughs> ผลงานด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ อร่อย